อาสาสมัครประจำพื้นที่บ้านแยะค่ะ
ครับตอนนี้เราก็ได้ดำเนินการมา1 ปีกว่าแล้ว
Kat 1,000, 1,000 satu.
123 ชุด ก็เตียงเราก็มีให้ด้วยนะครับ ก็วันนี้มีแขกหรือว่ามีผู้
จะเห็นได้ว่า เมื่อทุกคนให้ความร่วมมือ
อ่ะเซ็นได้เลยค่ะ
ก็วันนี้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เรา
โอเคค่ะ หนึ่ง
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางนี้คาดหวังนะครับ ก็เลยบรรจุอยู่ในMOU
แก้ไขได้ เราก็สามารถที่จะควบคุมได้นะครับวันนี้ชื่นชมนะครับผมเห็นแล้ว ถ้าทำแบบนี้เขาเรียกว่า
ตอนนี้หนึ่งค่ะชื่ออะไรยังไงคะ
ครับผมสวัสดีครับผมอิสมาแอร์มหะนะครับ ก็เป็นผู้จัดการโครงการ EU COVID นะครับ ซึ่งโครงการ EU COVID เนี่ยก็จะดำเนิน ในพื้นที่6พื้นที่นะครับใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ซึ่งก็จะมีเป้าหมายอยู่2ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกคือการช่วยเหลือในกรณีเร่งด่วนนะครับ ให้กับประชาชนที่รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับ ส่วนที่2คือการพัฒนาชุมชนให้เป็นชุมชนต้นแบบในการรับมือและฟื้นฟูผลกระทบจากโควิด -19 และภัยพิบัติอื่นๆนะครับ
ค่ะด้วยเป็นพื้นที่ที่เจอผู้ป่วยโรคโควิด -19 เป็นผู้ป่วยรายแรกของอำเภอแว้งนะคะซึ่งเกิดตั้งแต่ปี 2563 นะคะก็ณตอนนั้นก็ในชุมชนซึ่งต้องยอมรับว่าค่ะชาวบ้านนะคะก็ยังไม่มีความรู้นะคะแล้วก็ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคโควิด -19 นะคะก็ถามว่าความเข้าใจของโรคแล้วก็การป้องกันตนเองนะคะแม้กระทั่งจะเป็นความรู้ทัศนคติต่างๆตรงนี้ค่ะซึ่งยังมีน้อยนะคะในชุมชนก็ถือว่าแรกๆก็ยากเหมือนกันค่ะเพราะว่าการที่เราจะเข้าถึงความเข้าใจให้ชาวบ้านเข้าใจแล้วก็ได้รับความรู้เพื่อได้ป้องกันตัวเองตรงนี้ค่ะเพื่อจะได้ปฏิบัติตามมาตรการต่างๆเนี่ยก็ถือว่ายากใช้ได้เลยค่ะแต่หลังๆเนี่ยค่ะก็พอเริ่มมีทีมภาคีเครือข่ายตรงนี้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะไม่ว่าจะการสร้างสื่อต่างๆในการรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะคะก็ทุกอย่างค่ะก็รู้สึกว่า
ค่ะ
เราสามารถที่จะฝ่าฟันมันผ่านไปได้ค่ะ
อืม อืม